ทุกคนไปเที่ยวเกาะกูดกันทริปนี้เราไปพักรีสอร์ทน่ารักติดทะเลแถมมีหาดส่วนตัวมาด้วย ที่นี่ชื่อว่า Red Sea Resort ตัวรีสอร์ทจะอยู่แถวอ่าวพร้าวติดทะเลแถมติดคลองด้วย ที่สำคัญมุมถ่ายรูปเยอะมาก ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวสูงมาก ห้องพักจะเป็นวิลล่าแบบเป็นหลังทั้งหมด ใครอยากมาพักผ่อนแบบชิลๆที่นี่คือตอบโจทย์เลย แถมมีน้องเหมียวน่ารักแบบนี้ด้วย วันนี้เราพักกันที่ห้อง Deluxe Pool Villa นะ จะเป็นบ้านเป็นหลังแล้วมีสระจากุชิอยู่หน้าบ้านแถมมีรั้วกั้นเป็นส่วนตัวดีมาก ส่วนภายในห้องขนาดกว้างขวางกำลังดี เตียงนอนก็นอนสบายสุดๆ แล้วโทนสีที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นสีขาวน้ำตาลให้ความรู้สึก cozy มากๆ ส่วนพวกสิ่งอำนวยความสะดวกก็ถือว่ามีครบดีเลย มีขนมและมินิบาร์ให้ทานฟรีแถมเติมของทุกวันด้วย หรือจะเป็นพวก beach bag bathrobe ตู้เซฟก็มี และในห้องน้ำก็แบ่งสัดส่วนได้ดี มี amenity ให้ครบเลย พอตกเย็นก็สามารถออกมานั่งเล่นดูพระอาทิตย์ตกที่หน้าหาด หรือจะสั่งเครื่องดื่มจากบาร์มาดื่มชิลๆก็ได้ หรือถ้าเป็นสายกิจกรรมเขาก็มีคายักให้พายฟรีด้วย ส่วนอาหารเช้าที่นี่จะเป็นมินิบุฟเฟ่ถึงไม่ได้อลังการมาก แต่ก็มีอาหารให้เลือกตักพอสมควร ถ้าใครจะมาเที่ยวเกาะกูดเราว่าที่นี่ก็น่าสนใจนะ